Hallo, ihr Lieben, heute zeige ich euch, wie ich Regenbogen Pfannkuchen backe. Savadika, Wanirao Jamatam Crepe Cake Und hier sind die Zutaten: 8 Eier. 120 Gramm Zucker, 150 Gramm Butter, 600 Milliliter Milch, 125 Gramm Kuchenmehl, 100 Gramm Weizenmehl, ein halber Teelöffel Salz, je 5 Tropfen Lebensmittelfarben, Lila, Blau, Grün, Gelb, Orange und Rot. Und für die Sahnecreme. 5ถ้วยชีสแลน125กรัมผงน้ำตาลเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะก็จะมีไข่8ฟองน้ำตาล120กรัมเนย150กรัมนม600มิลลิลิตรแป้งเค้ก125กรัมแป้งสาลี100กรัมเกลือครึ่งช้อนชา สีผสมอาหารอย่างละห้าหยดก็จะมีสีม่วงฟ้าเขียวเหลืองสม้มและแดงส่วนผสมครีมค่ะก็จะมีวิปครีม5กระป๋องแล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง125กรัมแค่นั้นเองค่ะ Hier ist selbstgemachtes Kuchenmehl. Eine Tasse Weizenmehl in eine Schüssel geben. Zwei Esslöffel herausnehmen, Unterwi maismail le is และม้วยสองเช้อ่ะตวงแป้งสาลีมาหนึ่งถ้วยตักออกไปสองช้อนโต๊ะแล้วก็ตักแป้งข้าวโพดใส่มาแทนสองช้อนโต๊ะร่อนผสมกันสองสามรอบ แค่นี้เองค่ะบุชเตอร์เซลลสเซนเ็นและปล่อยให้เซน็นใส่เนยในหม้อยกขึ้นตั้งไฟให้ละลายแล้วทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ไอเย e าะม e ดเดมสเน e เบ e ินฟะคว e ร์ลิตีไข่ด้วยตะกร้อมือค่ะซ e r und s a ซ z z ซ g e ูเก u n แ weiter verrühren. ใส่ und und สน้ำตาลและเกลือลงไปตีต่อไปจ้า ดี l มล e i m ใบม e n เง d g และกลัด r ü h r e n ใส่แป้งทั้งสองชนิดลงไปแล้วตีต่อผสมกันให้เนียนเลยดีมิลค์ูกี้เซน ใส่นมลงไปค่ะดีอับก k คือเทบุ t ธาซูฟือเกินใส่เนยที่เริ่มเย็นแล้วลงไปจ้า

วางกระดาษไขไว้บนตะแกรงจ้าที่เบชิเทเทฟเฟฟันเน่ใบามิลลาราชตูเฟแวร์แมนบนมิทบุตรตื่นไปพินเซลเอากระทะเทฟลอนตั้งไฟใช้ไฟกลางค่ะทาด้วยเนยบางๆ Den Teig vor dem Backen immer gut verrühren กี่สี่ส s วนหนึ่ง,ง,ะะะะง 4, ถ้วยแป้งเข b e d ป c น t ist. คน้นทุกใั้ก่องแป้งถูกน้ำตันเคล่อบไวเองคุณค้องะสมแป้งให้เข้ากันอเรางดีก่อนทีจะได้ประมาณนี้ค่ะ den fertig gebackenen Pfannkuchen auf dem Backpapier stützen. ja. Ein Pfannkuchen nach dem anderen backen. ทอดทิลแผ่นจนครบทั้งหมด6สีค่ะเริ่ฟันคูกินอับคืนลาสนเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ Für die Sahnecreme, die Sahne mit dem Puderzucker steif schlagen. Bann Whipped Cream mit dem icing Zwischen jeder Pfannkuchen kommt 2 Esslöffel von der Sahnecreme. Ta Whipped Cream 2 Schoßtel Ich lege die Pfannkuchen in der Folge Rot, Orange, Gelb, Grün, Blau und Lila. Diese Reihenfolge könnt ihr natürlich auch ändern. Ja, ich beginne mit rot, orange, Gelb, grün, blau und grün. Wer möchte, welche Farbe man möchte, kann sich die Farbe anwenden. กันสโอม m ่ม kh e i n e ในคร e มเม r ร r a ฟ f บนสุดไม่ต้องทาครีมแล้วเด้อจ้าบัดเซอร์เวอรนมิทชโกเอทเบียรือฮิมเบียซ ß สอึบกี้ c ินช b e ก a u บ h อ h นิซ o ส e s ช h นกัน n ์กูดเวลาเสิร์ฟก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ราสเบอรี่หรือช็อกโกแลตค่ะไม่ราดเลยก็อร่อยไปอีกแบบนะ Fertig ist der Regenbogen von Kuchen. Herzlichen Dank fürs dabei sein. Ich hoffe, ihr besucht mich bald mal wieder. Servus, solange. lange. Setlaka ค่ะครีปเค้กสายรุ่งขอบคุณที่รับชมนะคะแล้ว